เย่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  เฮ้ย แอน เย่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  เย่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  ปุ้นไปไหนอ่ะ ก็แบบ ภาษาอะไรเนี่ย ภาษาต่างดาวละ ภาษาต่างดาวมาอีกละ ปุ้นไปไหน ปั้น ปั้นทางนี้ อ้าว ไปทางโน้นเลย คนละทางเลย คนละทางเลย ป้าจะไปหาใครนะเนี่ย ทางนี้แล้ว โอ้ย มาเก็บดอกไม้กัน มาเก็บดอกไม้กัน เก็บดอกไม้กันแล้ว เก็บดอกไม้กันค่ะ เก็บดอกไม้กันค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะ เอาใส่ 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 เอาใส่ตรงนี้นะ ใส่ตรงนี้นะ เก็บใส่ตรงนี้นะ เก็บใส่ตรงนี้นะ ปั้น ปั้น เอามาใส่ตรงนี้ ปั้น ปั้น เอามาใส่ตรงนี้ ปั้นครับ อาสนมาแล้ว ปั้น เอามาใส่ตรงนี้ ปุ้น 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 มาเก็บตรงนี้ ปุ้น เอาใส่ตรงนี้ ปุ้น เอาใส่ตรงนี้ เดี๋ยว เอาใส่ เอาใส่ ใส่ตรงนี้ เอาใส่ตรงนี้ เก็บ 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 เก่งมาก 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 ปุ้น จ๊ะเอ๋ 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 Flower.